สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โหเรามาอยู่หน้างานครับวันนี้ เฮิบโอ้โห นี่เป็นทีมงานเสียโดมครับ นี่วิ่งอยู่สองทีมงานเมื่อวานผมวิ่งอยู่ทีมงานเดียวครับ เออไปลูกพี่ แจ่มเลย เอ้ยจมให้ดูหน่อย โอ้ เออ โอ้โห โอ้ยกดำนิ่มๆเลยครับ วันก่อนฝนตกครับ ดูน้ำเลย โอ้ นิ่มมากเลย โอ้ ติดซะแล้ว ทางโน้นติดซะแล้ว อ้าวดันอย่างเดียว หน้าดินเขาสวยมากเลยครับ เอาอีกแล้ว ตรงนี้ก็จมครับ ตรงนี้มันจะน่วมเนาะ ไปละ เสียนัด อ่ามาเลย เสียงเสียงแหนบร้องแล้วลูกพี่ เสียงแหนบร้องแล้ว หากินจระบีแล้ว แอดออดแอดออดเลย ตอนเย็นต้องกลับไปอัดจระบีสักหน่อย โอ้หัวใหญ่มากครับกันนี้ เป็นหัวสิบล้อนะ อู้ โอ้ ตรงนี้นะว้าเอออีกอีก เลยไปเลย เออ <laughs> ว้า เทไกลๆหน่อยจะได้ดันง่ายๆนะ สบายรถไถ นี่ก็ขับรถไถอีกเส้นเคย โอ้ ไปอีก มันจะไม่จม ย่ำไปย่ำมา ต้องย่ำเรื่อยๆครับ หกล้อเดินขี่ย่ำนี่ก็แน่นแล้วนะไม่ต้องใช้รถบดหรอก เพราะว่า ต่อให้ฝนมาแค่ไหนก็วิ่งได้ครับปัดปาดหน้าก็วิ่งได้นะ แกทำทางกันครับ บรรยากาศนี้ มันจะมาอีกแล้ว มันจะมาอีกแล้ว ช่วงนี้พายุเข้าครับผม ตอนนี้ผมก็ยังว่ามัน ต่ำกว่ายัดลาดยางอยู่นะมันต้องเทเพิ่มอีก เอาเสมอลาดยางครับ มีรถไถกันใหญ่นี่สบายนะ แก จะกองเรียงไว้เรียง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 แกไม่ดันทีเดียวเลย แป๊บเดียวหมดเลย ทำทางก่อนทำทางก่อน โอ้ เซนิตมาแล้วเว้ย มาลูกพี่ เนี่ยเขาให้ตัดสติ๊กเกอร์สีแดงติดหน้ารถอ่ะ ติดหน้ารถแล้วแกก็ไปตัดรูปอะไรก็ไม่รู้ รูปควาย มีเขาด้วยนะ โอ้ ตัดเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมพอเขาอ่านได้นะ พอเขารู้ว่าต้องแจกตัวสีอะไร แกก็ไปตัดรูปควายมาใส่ <laughs> น่าน่าจะชอบนะ แกน่าจะชอบ ไม่รู้วัวหรือควายก็ไม่รู้ อ่า ก็เลย <laughs> เลยเลย ไป อีก เลยเลย เลย เออพ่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 อ โอ้แจ๋ว ดันทีเดียวหายเลยเทแบบนี้ชอบครับ เอ๊ะโอ้อะไรครับ ว่าไงครับเสีย
ไปครับ
ฮะ
ไปครับ
ได้แมคโครเดี๋ยวเขาให้ช่างไฟไป
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวตะตุผมบอกตะตุงแล้ว
มีเวลาของมาเลยไป ไม่ได้เช็ค
ผมเห็นไอ้อันนั้นอ่ะ พี่ไปดูหน่อยมันมันเปิดไอ้ไอ้อันนั้นอ่ะ
ฟ้าขนาวนะ
เออฝาคันเอาปุ๊บผมเห็นช่างช่างไฟมาปุ๊บแกแกบิดมันจะมีเดือยใช่ไหมแกก็บิด บิด
เพิ่มไฟนะ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยไหนมันเสียเลย
มันเสียเลยเหรอ
มันไม่สว่าง
ไม่ไอตอนตอนนั้นมันก็เหมือนกันเลย ใช่แกพี่ลองไปปุ๊บเราเอาครีมไป มันมีสองเดือยมั้งลองลองบิดปุ๊บแล้วก็ไม่มีเครื่องเช็คไฟเหรอ
ไม่ได้มา อยากให้ช่างมาทำแบบนี้
นั่นแหละเดี๋ยวช่างมามั้ง
บ้านไปไหนเนี่ย
พี่ว่าไม่ใช่อยู่บ่อ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ